โอส นี่เราทรงโงกุลเอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Game Over นะจ๊ะ และตอนนี้เราก็กลับมาต่อกับ Dragon Ball เอ็กซ์ วี กันใน part ที่ สี่ กันแล้วนะจ๊ะ โอเคนะ ก็สวัสดีเพื่อนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับทรงโงกุลนะฮะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอเค ก็นะ ตอนนี้ผมก็ไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดของทรงโงกุลมานั่นเองนะฮะ โอ้โห เปลี่ยนครบชุดเลยทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงนะฮะ โอเค เปลี่ยนครบ ก็ ทั้งหมดนี้ก็รวมประมาณ หมื่นสองพัน นะฮะ <laughs> ก็ทั้งบนทั้งล่างนี่ก็ตัวละ หกพัน นะฮะ ชิ้นละ หกพัน โอเค นะ แบบสุดยอดมากครับ อื้อหือ มา โอเค เดี๋ยวผมขอมาอันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร อันนี้นั่นเองนะฮะ โอเค นี่แหละ เลือดดีกว่า เอาเลือดดีกว่า โอเค เลือดไว้ก่อนนะฮะ ชุบชุบ แล้วค่อยๆค่อยไปพวกนี้ เอ่อ โอเค เอาประมาณนี้แหละ ใช้ได้เลย อืม ไม่รู้อะอัพไปมั่วๆฮะ ไม่สนใจอะไร โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ skill ใหม่มาอีกแล้วนะฮะ นี่ Super Attack ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น skill แบบว่าเกี่ยวกับอะไรนะฮะ โอเค ก็ต้องมา คอยดูไปพร้อมๆกันนะฮะ โอเค ถามว่าได้มายังไงเหรอ ผมก็ไปแอบเล่นในพวกอันนั้นมาอะไรวะ quest เสริมอะไรประมาณนั้นแหละ เออ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราสามารถใส่อะไรได้อีกวะ นี่ Solar Flare Solar Flare ไม่รู้เหมือนกัน เราได้อะไรมาใหม่บ้างครับนี่นะ จุดๆนี้ อันนี้อ่ะ มาใหม่เหรอ อันนี้คืออะไรเอ่ย ต้องลองดู ต้องลองดู อามีอามีพลังขึ้นเต่าใส่ไว้ เออแล้วก็เอาอันนี้ดีกว่า ลองใส่นี้ดิ รีคุม ไอเสื้อกันเนี่ย ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะฮะ อันนี้ทำไมช่องนี้เราไม่มีอะไรเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ โอเค Super Front Jump เกี่ยวไหมเนี่ย กระโดด ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะ ผมว่า เอ่อ พายเอสเคป เอาลองนี้ดู โอเค มา เกี่ยวอะไรกับชาร์จหรือเปล่า มา โอเค ไป พร้อมละ พร้อมจะลุยเนื้อเรื่องละ มาไปลุยกันเลย โอเค ไปหาทรังก่อนนะฮะ นะ จุดจุดนี้ โอเค ผมว่านะ เนื้อเรื่องต่อไปนี่น่าจะเกี่ยวกับฟรีเซอร์แน่นอนครับ ฟันธง เพราะว่าใน part ที่ผ่านมานี่เรา สู้กับพวกกองกำลังพิเศษกีนิวมาแล้วนะฮะ เออ ต่อไปฟรีเซอร์ก็ต้องมานะฮะ ชัวร์ป้าบ โอเค หวัดดีทรัง มันจะแบบว่าเจอพวกจอมปีศาจเซลล์จอมมันบูอะไรไปไม่ได้นะฮะ เออ มันต้องผ่านฟรีเซอร์ก่อนแน่นอนนะฮะ โอเค มา ไปกันเลย ปีเจ็ดร้อยหกสิบสอง นั่นไงฮะ ผมว่าแล้วเจอฟรีเซอร์จนได้นะฮะ โอ้โห แล้วตอนนี้คุณเบจิต้ากับคุณกูรูรินก็นอนแน่นิ่งไปกับพื้นเลยนะฮะ ณ จุดๆนี้ ก็ยังเหลือโกฮังนะฮะ ที่ยังยืนหยัดสู้อยู่กับฟรีเซอร์ตัวต่อตัวนะฮะ ในคราวนี้
So strong. I'm not really sure
อ๋อ ดู เหมือนว่าโกคูกำลังรักษาตัวอยู่ด้วยนะฮะ
I can even win at my full power.
โอเค เอาแล้วใครจะสู้ฟรี เซอร์เนี่ยจังหวะนี้
Just have, just have to hold on a little more.
ถ้าจะให้โกฮังไปสู้กับฟรีเซอร์นี่มันคงเป็นไปไม่ได้แน่นอนครับ impossible นะฮะ โอ้โห มันไม่ใช่ โอ้โห กระเด็นออกมาเลยฮะนะจุดนี้ โอ้โห ไม่ไหวอะไม่ไหว <laughs> โกฮังคงสู้กับฟรีเซอร์ไม่ได้แน่นอนนะฮะ ณ ตอนนี้
Can't
โอ้ไม่นะ
hold it anymore.
โอ้โห พังเครื่องนี้ออกมาเลยเหรอโกคู เอาแล้วฮะ ฟรีเซอร์กำลังจะปล่อยพลังใส่โกฮังแล้ว จะมีใครมาช่วยไม่ทันไหม โอ้โห ปล่อยไปแล้วนะฮะ อ่า ดูเหมือนว่าจะมีคนมาช่วยไม่ทันนะฮะ ใครมาช่วยไว้ โอ้โห โกคูนะฮะ มาช่วยไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเมื่อกี้นายเป็นใครอะ
Who are you?
แล้วเมื่อกี้โกคูเขาไป
No,
รักษาตัวมาจากที่ไหนวะ
I don't need to know.
แถวแถวนี่เหรอทำไมมาช่วยโกฮังทันเหลือเกิน
You honestly think you can win?
เฮ้ย ไวเหลือเกิน เออ เอาแล้ว ยังไง
Darn it! It's too fast!
ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปเปลี่ยนประวัติศาสตร์ในช่วงฟรีเซอร์นะฮะ
Frieza.
ก็คือว่าต้องไปช่วย
He's so powerful he's known as the Emperor of the Universe.
พวกโกคูจัดการกับฟรีเซอร์นั่นเอง
Please,
โอเค
watch yourself.
ได้เลย น่าจะไปจัดการกับฟรีเซอร์คนเดียวนะฮะ เออ คงไม่มีพวกฟรีเซอร์ละ เพราะว่าเราจัดการไอ้พวกฟรีเซอร์ไปตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วนะฮะ ไอ้พวกกองกำลังพิเศษกีนิวอะไรประมาณนั้น โอเค ดูเหมือนว่า อันนี้จะเป็น
You've done it now.
ก่อนหน้านี้หรือเปล่า
You've ruined my dream
นะ โอเค
of eternal life and youth.
มา มีคุณเบจิต้า มีโกฮัง
I was so very close.
แล้วก็ คุณกุริน โอเค ดูเหมือนว่าตอน
But the Dragon Balls
นี้เขากำลังจะอึ้งกันอยู่นะฮะ
petrified.
โอ้ มีถามหาดราก้อน บอลด้วยฮะ
Too bad for poor Vegeta,
โอ้ เบ จิต้า
but even more for me.
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ฟรีเซอร์ร่างแรกนะฮะ ยังไม่เขายังไม่ได้เปลี่ยนร่าง โอเค
It's the very first time I have been made such a fool of.
ได้อยู่ มาสิ โอ้โห มันเบ่งพลังแล้วฮะโอ้โหออร่าของความเครียดแค้นนี่พุ่งโชยออกมาเต็มที่ฮะณจุดๆนี้
How dare you! How dare you, maggots!
อื้อหือ
I will torture you slowly!
<laughs> กำลังอึ้งกับพลังฮะ โอ้
What?
what อะไรนะอ้าว เรามาแล้วฮะณจุดๆนี้
You are still there?
แกข้างหลังนี่เป็นใครอะ
Pop up like ants!
ไม่สบอารมณ์ฉันเอาซะเลย
Fine.
เดี๋ยวฉันจะฆ่าพวกแกทุกคน
I'll just kill you all!
โอ้โห <laughs> แม่อะไรจะขนาดนั้นมา โอเค ก็คือว่าจัดการฟิเซอร์ใช่ไหมต้องชนะฟิเซอร์ได้เลยฮะ มาสิ คิดว่ากลัวเหรอ อ้าวสี่ต่อหนึ่ง อ้าวมายังไงครับจังหวะนี้สี่คนครับไม่กลัวหรอกจะกลัวอะไรโอ้โหปิวเลยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
You honestly think four ants can really beat a dinosaur?
เราอย่าเพิ่งประมาทมันนะฮะฟิเซอร์นี้ มันอาจจะแผลงฤทธิ์อะไรออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นได้
Be able to win.
มามา
You know the power levels
โอ้ยยุบยุบขึ้นเต่ายัดขึ้นเต่ายัด ไหนจังหวะนี้ขอโชว์ท่าใหม่หน่อยแล้วกัน
fear so
โอ้ยโอ้โหไม่ทันปล่อย ที
I was wondering what you were going to say.
เร็ว เร็วเร็ว นี่นี่โอ้โหแค่เฉียดถ้าโดนจังๆนี่ผมว่ามีจุกฮะ โอเค มามามา จังหวะที่มันไปสนใจ กับคนอื่นนะฮะเราก็ต้องใช้จังหวะนี้นั่นแหละ
Are you a Saiyan? Oh, you're another surviving filthy monkey.
สอยหลังมันนั่นเองนะฮะมันเป็น ยุทธวิถีในการลบนิดนึงนะฮะ <laughs> ตกใจแล้วสิตกใจแล้วใช่ไหมทำไมข้าทำอย่างนี้ได้ล่ะ อ่ะเอาไงเอาไงขึ้นเต่ายัดครับโอ้โห จังหวะนี้แหละท่านี้เลย นี่โอ้โห อะไรอะมันกันได้เหรอ อะไรฟิเซอร์ฟิเซอร์อ้าว cutscene พอดีอีกจ้า มาครับ
You want to die?
สี่คนร่วมใจกันสู้นี่ไม่ต้องกลัว อะไรละ
That's that.
โอเคพวกแกจะต้องตาย
I'll warn you, I have three more transformations.
อะไรเนี่ยมาชูสามนิ้วอะไรของพี่แกสามนิ้วเหรออืม ไม่ใช่
I'll show you.
เดี๋ยวฉันจะแสดงให้พวกแกได้เห็น จะแสดงอะไรอะเอ้ยชาร์จละจังหวะนี้อย่าบอกนะพลัง
Here's a little reward for angering me.
เพิ่มอีกอะ โอ้ไม่ใช่แค่พลังเพิ่มแล้วฮะเปลี่ยนร่างแล้วโอ้โห ดูเหมือนจะเป็นร่างสุดท้าย ขึ้นเต่ายัดก่อนเลยนี่ <laughs> นี่รวมใจกันปล่อยพลังนะฮะ โอ้โห มามามาจังหวะนี้แหละโอ้โหแล้วเลือดมันเพิ่มด้วยไง ผมไม่ชอบตรงนี้แหละเออ เวลา cutscene จบแม่งเปลี่ยนร่างกัน ชิป บ้าแล้ว พลังมันจะเยอะไปไหนเอาเอาเอาต่อยไม่ได้อีกแม่งเอ้ย เฮ้ย เยอะ
You're really confident, Vegeta.
มาโอ้โหมันปล่อยพลังแล้วจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ย
What the heck?
หลบก่อนหลบก่อนอ้าว cutscene ซะงั้น เดี๋ยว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  เมื่อกี้คุณเบจิต้ายังสู้กับเราอยู่เลยเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอโอ้โหโดนเหวี่ยงเข้าให้แล้วจังๆนะจุดๆนี้อย่าบอกนะเหลือเราคนเดียว โอ้โหเหลือ เราคนเดียวจริงๆด้วยโอ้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 
This is no fun.
ย
You seem to have lost the will to fight.
โอ้ยอย่าอย่าอย่า คุณปิกโกโลก็มีเอาคุณปิกโกโลมา
It's a bit too soon, but I guess I'll finish you off.
อะไรอะไรขึ้นเต่ายัดขึ้นเต่ายัดนี่มันหลบได้เว้ย หลบได้ใช่ไหมอีข่าวนี้หลบได้ไหมจังหวะนี้แหละคุณปิกโกโลถ่วงเวลาให้ผมหน่อยผมใช้ท่านี้หน่อยแล้วกัน
Another Namekian. Whatever.
มันต้อง ประชิดว่ะท่านี้ถึงจะแบบว่า
Vegeta is done.
แสดงอานุภาพได้โหด โอเคจังหวะนี้แหละตอนมัน พักปืนนี่แหละนี่นี่ได้อยู่ครับจังหวะ นี้
I almost want you for an idol.
โอ้ยโอ้โหกระเด็นออกมาเลย เฮ้ยหลบได้เว้ย ขึ้นเต่ายัดยัดเลยยัดเลยมันกันกันเว้ยกันเหรออะไรอ่ะ
But this isn't enough.
กันทำไมอ่ะพี่ กันทำไม
You can't beat
กันทำไมขึ้นเต่าขึ้นเต่ายัดขึ้นเต่ายัดจังหวะนี้ โอ้ยโอเคนี่แหละสอยหลังมาเลย อ๋อ โอเค จังหวะนี้แหละฮู้ได้อยู่ได้อยู่ อ้าวโกคูมาจะกลัวอะไรจังหวะนี้ มา เรามาปล่อยพลังขึ้นเต่าช่วยกันเถอะโกคูเอาจังหวะนี้แหละ เฮ้ยนี่ นี่โอ้โห จังหวะนี้โดนเข้าไปเยอะเลยใช่ไหมล่ะโอ้โห มานี่ดิโอ้ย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 โอ้โหคุณโกคูก็มีทำไมมา จัดการผมเนี่ยเอาละจังหวะนี้ถ่วงเวลาให้หน่อยนะคุณโกคูเต็มเต็มนี่ ลดเยอะลดลดเยอะฮะจังหวะนี้ เฮ้ยชุบชุบชุบต้องเข้าใส่ละ ขึ้นเตา
You're not dead yet.
โอ้โห นี่
Such a die-hard.
ขอดื่มเลือดแป๊บมานี่ดิ
All right, Vegeta.
เผื่อมันจะปล่อยพลังอะไรที่ร้ายแรงมามาอีก
Raised
เฮ้ยไม่ถึงเว้ย เฮ้ยมานี่ดิ
the Saiyans
มานี่มานี่มานี่
and the Namekians and all the countless
มา ยังไงเล่า
people
มาคือเตาอัดเต็มเต็มโอ้โหย
will defeat
โอ้โหย เอาละคุณโกคูถ่วงเวลาให้ผมหน่อย
What a
Frieza.
อุ้ย
Can I ask you to do something?
เฉียด นิดเดียวฮะเฉียดไปหน่อย โอเคไม่ ตายก็เลี้ยงไม่โตเลยจังหวะนี้
I'd like to ask
มามาเราต้องมาร่วมกันสู้นะฮะ
if you'd give me a little bit of time.
เฮ้ย
I don't know if it'll work,
ชุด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 เอาเร็วเอาเร็ว
but there's something I have to try.
ไปแล้วเว้ย โอ้โหแม่งโดนอีกโอ้ดีนะครับซีนช่วยอ่ะ โอ้ไม่งั้นโดนหนักอยู่นะ อ่าดูเหมือนว่าโกคูกำลังจะปล่อยบอลยิงกี่นะฮะ เอา โดนแน่ละโอเคจังหวะนี้ต้องขึ้นเต่าอัดไว้ก่อนเลย นี่โอ้โหมันจะปล่อยพลังแล้วชิงแล้วครับจังหวะนี้เฮ้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโกคูเลือดจะหมดว่ะ อะไรแล้วโอ้โหบังอาจบังอาจมาจัดการคุณโกคูผมเหรอขึ้นเตาขึ้นเตา อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งไม่ได้เลยจังหวะนี้
All the planets in the solar system
ลุกขึ้นมาเต็มเต็มฮะท่า นี้วู้
and everything in the galaxy. Please share your power with me!
เราต้องอย่าให้เขาแบบ ว่าเข้าใกล้คุณโกคูนะฮะถ้าเข้าใกล้ไม่ได้เลย จังหวะนี้ต้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยอืมดีนะ
You're not bad,
การทัน ต้องให้คุณโกคูเขาแบบ
but it's still not good enough to beat me.
ว่ารวบรวม พลัง สร้างบอลกิงกิลูกใหญ่ขึ้นมา
I don't know what it is you're plotting,
ก่อน โอ้ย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  กัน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 แป๊บ
but why not uh,
โอ้ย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 
value your own life?
โอ้ย อะไรวะ
Well, I'll kill you, even if you try to run.
มา ได้ พลังแล้ว นี่ เฮ้ยมานี่ดิโอ้โหแม่งอย่าแน่จริงอย่าใช้ห่างดิวะ เฮ้ยอะไร เอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย หลบได้เว้ย อะไรยังไงมา ขึ้นเตาครับขึ้นเตาสิครับจังหวะนี้ท่านี้เลยนี่นี่เต็มเต็มเอาได้อยู่ได้อยู่ จังหวะนี้แหละต้องเข้าใส่มาแล้ว เอ้ยเจ้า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 โอ้ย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  นี่ขึ้นเตาเลยท่านี้อีกครับเต็มเฮ้ย หลบได้เหรอ หลบได้ใช่ไหม หลบได้เหรอเฮ้ยมันไปหาคุณโกคูแล้วจังหวะนี้อย่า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 ไม่ให้เอาอีกนี่นี่ แม่งเอาเอาเอาป๊อตเหรอวะเอาป๊อตด้วยมันป๊อตด้วยเฮ้ยเอาตรงๆเว้ยแม่งป๊อตนี่มา บินหนีเหรออะไรบินหนีไปไหนบินโอ้โห มา เจอท่านี้เจอท่านี้พลังขึ้นเตาอัดอีกครับจังหวะนี้เอาคัดสีเลยเว้ย อ้าวโดนเล่นมันหนักเลยใช่ไหมล่ะ อ่า เรียบร้อยฮะ โกคูสร้างบอลกิงกีได้แล้วเอาไปกิน ยังไง เต็มเต็มวู้ finish แล้วเว้ย โอ้โห เคลียร์ครับ โอ้ย เอาเรื่องอยู่ เว้ย
That's it. Good.
ก็คือว่า
Keep concentrating on your training.
ในเรื่องนี้ถ้าเราไม่ได้เอายาอะไรมานี่โอ้โหเรียบร้อยฮะจบเกม โอเคอ้าว level up อีกแล้วฮะมาอ้าวมีเน็กด้วยจังหวะนี้ <laughs> อย่าบอกนะสู้ใครอีกอะ ไม่ไหวมั้ง ถ้าจะให้สู้อีกอะ โอ้โห ถึงกับสุดฮะโอ้ คุณโกคู โอ้โหท่านพ่อโอ้โห มาไม่เป็นไรแล้วนะ โอเคเราแอบอยู่ห่างๆอย่างหน่วงๆนะฮะ เฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยว ใครมาบีบคอเราเออ เรียบร้อยฮะ ปิโกโร่อย่าบอกนะฟิเซอร์มันยังอยู่อะเอาไม่นะ
No way!
เป็นเป็นไปไม่ได้โอ้โห
Mister Piccolo!
เดี๋ยวมันยังไม่ตายนะฮะโดนไปขนาดนั้นแล้วยังไง เออโอ้ย
Fine. I'll just kill you all!
จะฆ่าพวกแกให้หมด เฮ้ยเอาไม่นะ
Frieza!
ฟรีเซอร์หยุดนะโอ้โห โกคูเรียบร้อยฮะ อันนี้น่าจะเป็นฉากที่คุณรินได้ตายเรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> ได้เสียชีวิตลงหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าผมจำไม่ผิดนะ น้อยในแก ยา ดูเหมือนว่าโกคูเขาจะขึ้นแล้วนะฮะณจุดนี้ก็กลายเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นสองแล้วนะฮะ โอ้ยสุดยอด เย้เค แล้วเราต้องสู้ต่อปะเนี่ยอ่ะฮะ ยังฟิเซอร์ยังอยู่นะฮะ
Enough, Frieza! Now I'm...
อืม เดี๋ยวจะต้องตาย โอ้โห โอ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้โหเจอซูเปอร์ไซย่าขั้นสองไป มา ฉันมาช่วยไปแล้วนี่จังหวะนี้ต้องเป็นเราอยู่แล้วฮะ มา ยาเอ้ยยังใช้ยาได้อยู่เว้ยคราวนี้โอเคสวยครับโอ้โห อะไรเนี่ย มันจะเก่งไปแล้ว ฮะเก่งเหรอ ฮะยังไงขึ้นเตา ขึ้นเตาไปกิน มันจะอึดไปแล้วไอ้น้อง โอ้ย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 โอเค
Out of here while I still have some control over myself!
โกคูส่งเวลาให้หน่อยนะ เดี๋ยวข้ารวบรวมพลังก่อนจะปล่อยพลังขั้นสุดยอดใส่มันละไอ้ฟรีเซอร์เนี่ยไม่ระคายมือข้าหรอก
I'll be waiting.
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโกคูก็มีแม่งมาเล่นงานเราโอ้โหมางานเข้าแล้วมันจะปล่อยพลังอีกหรือเปล่า
For what you have done.
โอเคโกคูถ่วงเวลาไว้หน่อยนะ
Who are you?
นี่ ไม่โดนเว้ย จังหวะนี้เข้าใส่ละ
From Earth.
ตอนที่มันกำลังสนใจคุณโกคู โอเคท่านี้หน่อยเป็นเป็นโอ้ยหลุดโฟกัสด้วยเอาแต่ก็โดนอยู่นะฮะ
Awakened the legendary warrior in my
มา มา ขึ้นเต่าซ้ำโดนอยู่
Super Saiyan!
เยอะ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  มา มา โอ้โหแหมเป็นฉากที่สุดยอดมาก โอ้ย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  อะไร มา โอ้ยจะปล่อยพลังสักหน่อย แหมเฮ้ย ไม่ให้เราได้ปล่อยเลยเฮ้ยชุบโอ้โห คืนเต่าอัดไปเลยเป็นไง นี่ กระเด็นกระเด็นฮะท่านี้เลย จังหวะนี้ นี่โอ้โหโดนจังๆฮะเต็มเต็ม <laughs> วู้ฮู้ มามาฟิเซอร์ฟิเซอร์มาเลยมาเลยเจอกูหน่อย <laughs> แหมกันได้อีกเว้ย กันเหรอกันเหรอเอาไปหน่อยอ่ายังไง อ้าวเฮ้ยยังไม่จบอะไรเนี่ย มันได้ปล่อยพลังอะไรมาอีกแล้วนะฮะอ้าว finish ซะงั้น ยังไงเคลียร์ โอ้ ออส
Got a talent for this. Don't forget how that felt.
เดี๋ยวเดี๋ยว เรายังไม่ได้ใช้เลือดเลยเนี่ยอ้าวมีเน็กต่อครับโอ้โหแม่ง เน็กบ่อยเหลือเกิน <laughs> โอ้อย่าบอกนะมันยังไม่ตายอีกอะเฮ้ยยังไงโอ้ยังไม่ตายจริงๆด้วยฮะ โอ้ยต้องมาสู้ในปล่องภูเขาไฟนะฮะ เดี๋ยวโอ้โหมีเบ่งพลังนะโอ้โหกล้ามกล้ามขึ้นเลยไปเล่นฟิตเนสที่ไหนมาเนี่ยโอ้โหอยากไปเล่นด้วยจัง นะ ขึ้นเต่าอัดเลยครับจังหวะนี้
Five minutes,
โอ้ยโอ้โหขึ้น เต่าไม่มีไว้
planet will become
โอ้โหแล้วเลือดเหมือนจะเพิ่มเยอะขึ้นหรือเปล่า
No.
ใช่ครับเลือดมัน เพิ่มขึ้นจริงๆด้วย
Five minutes is enough.
เออขึ้นเต่าซ้ำนี่
Enough for you and for me to escape.
โอ้จังหวะนี้ ไหวหรือเปล่าเบเบ้โอ้โห เฮ้ย มานี่มานี่มานี่ มานี่เลยไอ้หนู โอ๊ยโอ๊ยทำไมโอ้โห มายังไงอะยังไงล่ะซ้ำครับมาสองพลังขึ้นเต่าช่วยกัน เอ้ยเอิร์ธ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 โอ้โห จังหวะนี้โดนแล้วจังหวะนี้โดนแล้วอะ ส่งเวลาให้ผมหน่อยและกันไม่โดนเนี่ย มันชอบแบบไม่อยู่นิ่งอะไอ้ฟิเซอร์เอ้ย ไอ้เชอร์เอาจังหวะนี้ก็ซ้ำครับสองพลังคลื่นเต่ารวมกันเป็น
There's no need for that.
พลังคลื่นเต่าซุปเปอร์ไซย่าขั้น
You can.
<laughs> อะไรเนี่ยพูดอะไรของผมเนี่ย
You know.
แหม อ่ะมา ระยะประชิดอือหือโอ้โหแบบว่าหินภูเขาไฟนี่หายไปไปแบบพวดเลยอะ
I'll end
เอมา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 ทานี้หน่อยเป็นไงไม่ทันปล่อยเว้ย เอาละเอาละเลือดมันแบบว่าลดเยอะแล้วนะฮะ เอ๊ะ
Just like I did your annoying
เต็มโอ้ย เสียดายจริงๆท่าเมื่อกี้นี้ถ้าโดนนี่แบบว่าเต็มๆนะฮะ นี่
Talking about Krillin?
นี่ เอาเว้ย ยังไงจ๊ะ
Talk about
ยังไงเว้ยเอาอยู่ข้างหลังจ้าอยู่ข้างหลังครับ วู้ฮู้เอาว้าเบอว้าเบอเฮ้ยชุบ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  อ่ะเอาเอานี่นี่นี่เอาท่านี้หน่อยเลยจัดไปเต็มเต็มโอ้โห วู้อีกทีครับอีกที ซ้ำซ้ำซ้ำเข้าไปนี่โอ้โห ลาวานี่พุ่งกระฉูดออกมาเนี่ยฮะคลื่นเต่าไหม เฮ้ยจะจบแล้วจะจบแล้วอีกนิดเดียวเรียบร้อย เค โอ Finish น่าจะเป็นอันจบสิ้นพิธีรีตองแล้วนะฮะ ถ้าแบบว่าเดาไม่ผิด ถ้ามันยังแบบว่า
Got a talent for this.
ไม่มีพลังแล้วนะ
Don't forget how that felt.
<laughs> ถ้ามันยังมีพลังอยู่อีกก็ เออ ไม่รู้จะว่าไงแล้ว อ้าว ยังไง ดูเหมือนจะยังไม่จบหรือเปล่า
What?
อะไรเนี่ย
Th- that!
อะไร อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
See,
เทพเจ้ามังกรนะ ฮะ
King Kai used the Dragon Balls.
แต่แต่แต่เขาเรียกว่าอะไรอะ
Okay.
โอเค มัน เออเป็นเทพเจ้าอีกตัวนะฮะ
I really don't know much about
มังกรอีกตัว
but you really helped me out.
นั่นเอง โอเค ผมก็จำ อะไรไม่ค่อยได้แล้วเกี่ยวกับอ
Let me be the one to finish this, though.
นิเมะ โอเค มันจบลงแล้วนะฟริเซอร์ ต่อให้ได้แกร เดี๋ยวแล้วใครเป็นคนขอพรเนี่ย ยังไงครับ จบหรือเปล่า
Thank you.
ขอบคุณ อ่า ดูเหมือนว่าจะจบสิ้นเรียบร้อยแล้วฮะ
Goku always refuses our help.
โอเค
It's just the way he is.
เราก็กลับไปช่วยโกคูสำเร็จแล้วนะฮะ โอเค
It's all right, though.
ได้เลย
Goku won. And finally, the scroll is back to normal.
ก็กลับมาสงบสุขเรียบร้อย
Still,
นะฮะ
I'm really glad Mira didn't interfere.
You're right. They never did.
I can't imagine what they would have done.
เดี๋ยว โอเค
Didn't they say that they'll kill anyone who'll stand in their way?
เออก็แปลไม่ได้ละเขาพูดอะไรกัน
I wonder why they didn't come out this time.
ณจุดๆนี้
Who knows?
<laughs> โอเค
Maybe it's just a whim.
ไปกันเลย
Perhaps, perhaps.
เดี๋ยว
But anyway, good job, you two.
ทำงานได้ ดีมากฮะโอเค
Yes. Thank you.
ใช่แล้ว ขอบคุณมาก อ่า ก็ตัดเข้าสู่อนิเมะใช่ไหมทรูอะไรเนี่ย นกฮูกตัว นี้ยังไง
The fight between those two is starting to change history. But it's too early for this.
โอเค เรื่องราวต่างๆมันเพิ่งเริ่มขึ้น
Could it be that there are others like them who can alter history? Impossible.
เป็นไปไม่ได้อะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวไอ้นี่มันคือใคร <laughs> เอาแล้วไง ดูจากเสียงหัวเราะมันแล้ว ไม่ใช่พวกเราแน่นอนนะฮะ เอาแล้ว มันยังมีเงื่อนงำอยู่อีกนะฮะนี่ นะจุดๆนี้ ถ้าให้ผมเดานะฮะ น่าจะเป็นไอ้พวกเปลี่ยนประวัติศาสตร์ให้แบบผิดเพี้ยนไปจากเดิมแน่นอน เราก็ต้องมาคอยตามแก้ใช่ไหม ชัวร์ป้าบ ไอ้นี่แหละ ตัวการที่อยู่เบื้องหลัง โอเคฮะ โอ้โห ก็รู้สึก part นี้จะเหนื่อยพอสมควรเลยเนี่ยสู้กับฟิชเซอร์แบบว่า โห หลายร่างเลยทีเดียวนะฮะ โอเคครับ ก็ต้องผมก็ต้องขอตัวไปลาไปก่อนนะฮะ ขอไปพักสักนิดนึงนะฮะ โอเค เอาไว้มาเจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะ part หน้าก็ความสนุกยังรอเพื่อนๆอยู่นะฮะ โอเค part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลาด้วยท่าอะไรดี โอเค อือหือ โอเค บ๊ายบาย <laughs>